มากหลายดอกหลายตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ลาบเป็ดบัดนี้
แต่มันโน่นเนี่ยอะไรบ่อยากเปิดแล้ว
กิน
นอนลาบเป็ดมัน
ไอ้หยาบ
เนี่ย
นี่ลวกสะเดา สองตัวมื้อนี้ เป็ดแก็บตัวนี้
เจ็บเจ็บ
เป็นนั่น มันนั่นเป็นแข็ง
แค่หนังหนา โอ้ย มันติ
เดี๋ยว
อยู่กูรู้ว่าลึงแก ยังรอกลางบ้านแกว่ะ
กลางขวาลงมานี่เนี่ย
มันก็สับมัน
ครับ
หมดใส่ขมวนมาหากัน เอรสดี ดีใส่หลายเราอย่าไปใส่เกียร์หลายมันก็
เออ อย่าไปเฮ็ด
แท้เรื่องของแท้ นกเข้าดิ
เดี๋ยวมาไทย เดี๋ยวเขียนขาไปก่อน เฮ็ดนะ เฮ็ดให้เบิ่งได้ โอ้ สุดยอด ให้หนังสุดยอด เที่ยวเขาเรื่องนี้ เกี่ยจิ้มไข่กัน
ไข่แท้ไข่ปลอม ของแท้ ของแท้
ยาก น้ำซ้ำๆนี่ก็พอดี
นอนยาก
นอนยาก หนาวกว่าตอนนี้
กินกี่ก็ค่อยอยู่นี่ ไม่ได้ขออะไรนั่นดอก
มันแก้ปากไปเฮ็ดแก้ตายโรงพักนี่ห้อย ตายไปตำรวจตาย
ตายก็ตายไม่ผิดว่า
ไม่ผิด
เจ้า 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 เจ้า
เดี๋ยว นี่ล่ะ ไอ้จูทวี ป๋า
ก็พอเป็นนอนเย็นนะมันคือ
ยังไงอยู่เมียเพิ่นยังไงอยู่ ไม่เล่ ขายหน้าพวก ขายหน้าอย่างนั้นมันอยากใช้หนี้ใช้สินหรือซื้อรถไถ ขายดังอยู่ข้างเฮ็ดตามร่องขายจะได้ดังจะได้ซื้ออยู่เดียว
ใช่
ว่าบอกเลยโคตรมันหาขายต้องกุไร ขายดังจะได้ซื้ออยู่ แค่จักไรนึงหั่นเงินหลายแสนอยู่ตัว
โอ้ยยังไม่ทุ่มเลยมันจะนอน
มันเส้นเด็กเนาะ อย่าบังคับมันนอนหรอก
สวยมากเชียว
ยิงไว้ไปหนาวมา
เดี๋ยวขึ้นไปนะเฮ้ยนี่ ที่มาต้น
คือมาซิมน้ำ
หาเบิ่งที่ YouTube เลย
ไม่ไหนเลยล่ะ
รสชาติได้แล้ว ขาดแต่บักพริกอีกเล็กน้อย
บ่แม่นมันมีเด็ก
ไอ้ลูกโดดไปทางไหน ก็ไปทางลูกเขาไปทางไหน
โอ้
ตัวคนโอ้สุดยอด
ยัง
ต้มเป็ดต้มเป็ดมานี่ต้มเป็ด ทำไมลาบงัวเปิดแล้วลาบงัว ขั้นสมเลย7-8พุกหรือขายบืน
ครับผม
ขายทุ่มกี่เหล่าบืน
เดี๋ยวแท้ที่เราได้ที่เราได้ยินดิ
ตลาดมีหลายครับ
ตลาดนี้เลยโอเคครับ
เดี๋ยวนี้เชี่ยทุกอย่าง
ความนี่นะก่อน ความน้อยๆก่อนรู้สึก ขันสองขันสอง
อีกหนึ่งเนาะ
พูดไงเอา ดี ดีดิ
แล้ว
นี่ของแท้ดิ
น้ำซุปของแท้แล้วเรื่อง